สดชื่น ช่วงเติมสวยรวยเสน่ห์
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีแล้วก็อย่างที่บอกเนอะปีใหม่ทำงานหนักหนาสาหัสกันมาตลอดทั้งปีค่ะปล่อยให้ตัวเองดูเหนื่อยดูโทรมดูหมองกันหรือเปล่าถึงตอนนี้นะเรากำลังจะได้หยุดยาวหลายวันเลยทีเดียวก็ควรจะมาดูแลตัวเองกันด้วยละกันอะไรทำให้ตัวเองดูดีดูสวยดูมีความสุขมากยิ่งขึ้นนัดจัดมาฝากแน่นอนในรายการของเราวันนี้โดยเฉพาะนะคะสิ่งต่อไปนี้ทำให้คุณดูดีขึ้นแน่นอนเปิดมาปีใหม่นะหลังจากปีใหม่ไปแล้วขอให้คุณดูปิ๊งปังขึ้นไปไม่ยากค่ะถ้าคุณใช้เคล็ดลับของคุณอุวิสารัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแนทใช่ ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาถ้าบางคนชมรายการอยู่แล้วโดนแซวตลอดว่าอีดำอีป้าทำไมดูแก่ทำไมผิวแย่
ค่ะ
อย่าเสียใจเพราะถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนี่ยคุณทัน
อืม
ต้องบอกว่าตัวอัวเริ่มต้นมาทั้งชีวิตก่อนจะมาเจอทางออกที่ถูกคุณแนท
ค่ะ คือลองผิดลองถูกมาตลอดเลย
ลองมาเยอะ คือต้องบอกเลยว่าอะไรที่เขาว่าดีผู้หญิงคนนี้ถามว่าเคยไหมเคยเกือบ 90% บนโลกใบนี้
ตั้งแต่ของถูกยันของแพง
จริงๆ คุณแนทคือเป็นคนที่ติดอยู่กับคำว่าอุและดำทำไมถึงเป็นแบบนี้ คือเกิดมาเนี่ยคุณพ่อดำคุณแม่ดำคุณแนทไอ้คำว่าเราจะผิวขาวเนี่ยคือมันห่างไกล
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้เรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีคนมาจีบเพื่อนเราเขาจะต้องบอกเหตุผลว่าเพื่อนเราดูขาวเพื่อนเราดูสวยแต่ไม่จีบอูไม่ชอบ ไม่ใช่บอกคนดำไม่ดีนะคุณผู้ชมแต่ส่วนตัวอูคิดว่าถ้าอูผิวขาวอูคงจะสวยกว่านี้
อืม
อยากรู้ไหมว่าตอนเด็กๆหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
ไม่มีช่วงวัยรุ่นแบบไหนแก่ขนาดไหนดำแค่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมชมรูปพร้อมๆกันเลย รูปแรกเลยคุณแนท
ค่ะ
น่ะคุณแนทรู้สึกยังไงกับคนในรูปคิดว่าอายุสักเท่าไหร่คะถ้าไม่รู้จักกันเลยอะ
อันนี้ คำนวณอายุไม่ถูกจริงๆนะคะ
แรงตรงนี้ตอบอายุเยอะยังไม่เจ็บเท่านี้นะคุณผู้ชม <laughs> จริงคืออูไปไหนเนี่ยทุกคนจะยกมือไหว้แล้วเรียกพี่ตลอด
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะคือดำแล้วมันดูแก่เหรอแล้วมาส่องกระจกแล้วเทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันก็รู้สึกว่าเออว่ะดำแล้วมันแก่จริง
อ
ทีนี้ก็เริ่มคุณแนท
ืม
เริ่มดูแลตัวเองแต่ก่อนจะมาเจอทางออกที่ถูกแบบดีไว้เนี่ยอูก็ลองผิดมาเยอะฉีดกูต้าลอกผิวอะไรที่เขาว่าดีทานแล้วบางครั้งเนี่ยแพ้อาเจียนก็มี บางครั้งทานไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแทนที่มันจะแบบผิวดีกลับเป็นอ้วนก็มีคุณแนทจนรู้สึกว่ากำลังจะสิ้นหวังแล้วอยากให้คุณผู้ชมดูอีกสักอีกหนึ่งรูปว่าตัวอูเนี่ยผ่านมาเยอะแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นเป็นแบบไหนอีกหนึ่งรูปตอนนี้อายุ
อืม อ้าว
21 คุณแนท
ค่ะ
เป็นผู้หญิงผิว3สีหน้าสีหนึ่งหัวไหล่สีหนึ่งแล้วก็ช่วงแขนด้านล่างสีหนึ่ง
นี่ของมาสามสี
จริงๆคือเราเนี่ยเป็นคนดำคุณแนทแต่เราหลอกตัวเองว่าเราทาแป้งเบอร์หนึ่งเราคงสวยแต่สิ่งที่
ค่ะ หน้าก็เลยขาวกว่าคนอื่นอ๋อ
อ๋อใช่ใช่แล้วมันไม่ได้ขาวอย่างนั้นคุณแนทมันออกเทาจนเขียวอะอย่างที่เห็น
ค่ะ
จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงดีอะมันไม่เห็นผลเลยคืออุ้มหมดหลักแสนนะคุณแนทจนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วช่างมันเถอะปล่อยให้มันดำไป แล้วมันมีอยู่งานหนึ่งคุณแนทที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากฮึดอีกหนึ่งรอบ วันนั้นเป็นช่วงที่ว่าเป็นธีมพวกปาร์ตี้
ค่ะ
แล้วอูก็ตั้งใจกับเพื่อนว่าเฮ้ยอยากใส่สีส้ม
อืม
อยากแต่งตัวจัดๆแนวแบบตองควาวอะไรอย่างเงี้ยคุณแนท
ค่ะ
แต่สิ่งที่อูได้กับความเป็นจริงมันไม่ใช่เราอยากให้เข้าไปในงานแล้วคนทักว่าสวยจังเลยแต่งตัวเลิศอย่างงู้นงี้คนทักเฮ้ยดำยันพุงว่ะอู
อ่า
วันนั้นน่ะเป็นที่รู้จักทั้งออฟฟิศคุณแนททุกคนเรียกแบบชื่อเกาหลีมากดำยันพุง
เจ็บปวดเลย
อย่างที่เห็นในรูป แล้วที่มันเจ็บคืออะไร เพื่อนที่ถ่ายรูปด้วยอะแก่กว่า 4-5 ปีอะคุณแนท
ค่ะ
แต่เขาดูเด็กกว่าดูกระจ่างกว่าทั้งที่เขาเป็นผู้ชาย
อื
จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากเจอหน้าใครแล้วอะดำมันแบบเจ็บใจอะคุณแนท
ม สูญเสียความมั่นใจ
จริง แล้วเพื่อนก็แซวตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมหาลัยเพื่อนที่ทำงานทุกคนจะเรียกอีดำอีเขียวประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของอูแรงๆเลยเนี่ยคือไปงานเลี้ยงรุ่นคุณแนทวันนั้นเราก็ตั้งใจว่าเอาวะดำยังไงก็ต้องกบให้มิดอยากจะสวยอะตัวพอกบีบีคุณแนทคือพอกทั้งตัวทั้งหน้าทั้งตัวแล้วกะว่าจะสวย
ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นพร้อมกับคุณแนทนั่นคือสภาพขอใช้คำว่าสภาพของอู
สภาพเลย
ที่ไปในงานแล้วแต่งหน้าแต่งตัวประมาณเกือบ3 ชั่วโมงเป็นอย่างในรูป
อื
สังเกตได้เลยว่าตาค้อยหน้าเหี่ยวผิวดำ
ม เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
คือผิวมันแย่คุณแนทและเราก็ดูแลแบบไม่ตรงจุดอะเราก็ไปหาอะไรมาดูแล
อื มค่ะ
ซึ่งมันไม่ช่วยให้เราดูดีขึ้น ผิวเราไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ
แล้ววันนั้นเพื่อนผู้ชายเข้ามารุม ไม่ได้รุมว่าสวยนะคุณผู้ชมอู้พอกอะไรมาเนี่ยเขียวเชียผิวจะยุ่ยติดมือไหมอู้คุณแนทเจ็บอะ
ตายละ
ออกมาพูดตอนนี้คือขำคุณผู้ชมแต่วันนั้นโอ้โหเสียใจมาก คือระหว่างโดนเพื่อนลุมมาว่าอีดำนั้นมันแก่มันคือรุ่นเดียวกันหรือเปล่า
คือเราก็ตั้งใจจะสวยเต็มที่พยายามมากมายในการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ว่าเขาก็มองว่าเราเป็นแบบแนวฮา
ใช่ ถูก อ่ะ
แนวสายตัวตลกไม่ชอบใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้อยากหาอยากได้ยินคำว่าสวยจริง
อยากเป็นนางเอกบ้างเออ
แต่ทันใดนั้นคุณผู้ชม สักพักหนึ่งมีเพื่อนเราคนหนึ่งเดินเข้ามา เราดูแต่งหน้าธรรมดาแต่งตัวธรรมดาแต่ทุกคนบอกเฮ้ยทำไมมันสวยขึ้นน่ะทำไมมันดูเด็กทำไมมันดูดี ไอ้คำชมพวกเนี้ยอูอยากได้ยินให้เขามาชมอูบ้างแต่เขาไม่ได้ชมอูไงคุณแนทชมเพื่อน
อื ม
เราก็ตาตัดหมอกเลยมองเพื่อนหัวจดเท้าเท้าจดหัว ดีตรงไหนเพื่อนถึงได้ถูกชมว่าสวย
แล้วเขาดีตรงไหนคะ
ผิวคุณแนทปังมากคุณผู้ชม
อืม
หน้าดีผิวตัวดีคือพูดง่ายๆว่างานดีทั้งตัว
ชัดเจน จริงๆนะนัดว่าเรื่องของผิวเนี่ยมันสำคัญนะคือถ้าสมมติว่ามันดูมองไปแล้วมันดูสะอาดตา
ใช่ ค่ะ
นะต่อให้จมูกแบนบ้างตาตี่บ้างมันก็ยังดูน่าเอ็นดูได
จริง มันดูสวยคุ้ณแนทคือ
คือมันดูเกลี้ยงเกลา
ใช่แล้ว
น่ามองอืม
อูก็ถามเพื่อนเลยเฮ้ยบอกหน่อยเหอะทำไงทำไมถึงดูแบบดีดูเด้งดูเด็กขนาดนี้ เพื่อนบอกเอางี้อูเห็นสภาพแกแล้วอะเดี๋ยวเลิกงานหยิบให้เลยให้ฟรีด้วย
นี่เพื่อนหวังดีจริงๆอะเนี่ย
คุณแนทเพื่อนบอกทนไม่ไหวจริงๆนะคะ ทีนี้ไปท้ายรถเพื่อนหยิบมาให้ตัวนี้คุณผู้ชมดีไว้
ค่ะ
เราถามเพื่อนคำแรกก่อนทำไมถึงให้ลองมันดียังไง เพื่อนก็ย้อนกลับมาว่าอู้แกว่าฉันเปลี่ยนไหมแล้วบอกเฮ้ยแกเปลี่ยนจากฝ่าเท้าเป็นหน้ามือ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแกเอาไหมล่ะเอา
อ่า
แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคุณผู้ชมสารสกัดในนี้มันมีคอลลาเจนเปปไทด์มันช่วยอะไร
ค่ะ
มันเป็นคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาคุณทานไปแล้วเนี่ยมันดูดซึมได้เลย คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะ ผิวเสื่อม ผิวคล้อย เสื่อมสภาพด้วยวัยด้วยอายุนะคุณแนท มันจะปรับให้ฟูขึ้น ตึงขึ้น
ค่ะ
ผิวที่เป็นรูขุมขนกว้างๆเนี่ยมันบีบให้กระชับลง
เออ
แล้วยังไม่หมดคุณแนทที่มันปลื้มปิ่มอูปลื้มมากเนี่ยเขามีแอลกลูตาไทโอน
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของกระจ่างขึ้นใสขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจืบในเม็ดเดียว
อ ม
ไม่ต้องไปลองอะไรเยอะคุณผู้ชมเพราะโดนมาหมดแล้ว
ค่ะ
รู้หมดแล้วว่าอะไรลองแล้วเป็นยังไง แต่ตัวเนี้ยง่ายๆ เพื่อนบอกอู้ตื่นเช้ามาดีไว้1เม็ดน้ำเปล่า1แก้ว
ค่ะ
เราทำคุณแนทยังไม่หมดกล่องเรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราลื่นขึ้น ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเราอุปทานหรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอู้มีการทดลองมาฝากว่าแบบมันเปลี่ยนแบบไหนมันทำให้ผิวกระจ่างแบบไหน
ค่ะ
น้ำในแก้วเนี่ยอูให้เป็นตัวแทนของผู้หญิงผิวสุขภาพดี เกิดมาอูไม่ได้เป็นแบบนี้ค่อนข้างอิจฉาผู้หญิงผิวดีคุณแนท <laughs> พออูเกิดมาพร้อมกับสีผิวแบบเนี้ยกระดำกระด่างคล้ำๆให้คุณผู้ชมดูเลย
สีผิวไม่สม่ำเสมอกันด้วยอืม
ใช่อูไม่คนนะคุณแนทให้เห็นเลยว่าวันนี้ถ้ามันกระดำกระด่างมันปรับให้กระจ่างทั้งตัวยากกว่าคนดำสนิทนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะเวลาทานคุณไม่ต้องแกะแบบนี้นะแต่อูอยากให้เห็นค่ะสารสกัดในนี้ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์แอลกลูตาไทโอน zinc และอื่นๆกว่า10ชนิดคุณแนทคือตัวเดียวจบอ่ะอูไม่วุ่นวายแล้วจ่ายตังค์น้อยเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากคุณแนทมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมันปรับให้กระจ่างขึ้นสว่างขึ้นและที่สำคัญนะบอกเลยว่าคุณภาพผิวเนี่ยคุณแต่งหน้าคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยผิวมันดีตลอดทั้งวันคุณแนท
อืม ค่ะ
ทีนี้บางคนบอกคุณอูคุณอูหยุดกินจะกลับมาคล้ำไหมจะกลับมาหมองหรือเปล่าอูไม่ตอบนะแต่คุณผู้ชมดูด้วยสายตาผิวดีแล้วผิวเด้งแล้วทีนี้แดดมันหยุดเจอไม่ได้มลภาวะมันมลพิษมันต้องเจอทุกวันนะคุณแนทอูไม่ได้คนต่อนะมันปรับแบบนี้
นั่นสิ ค่ะ เออเหมือนผิวเรามันมีภูมิต้านทานที่ดีแล้วอะไรเข้ามาความแพ้จะไม่เกิดขึ้น
ใช่คุณแนท ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอูบอกเลยว่าดีไว้เนี่ยปากต่อปากกินแล้วเห็นผลกินแล้ว happy เฮ้ยแกทำอะไรทำไมสวยขึ้นเพื่อนบอกเพื่อนเนี่ยณปัจจุบันอูบอกเลยว่าฉลองยอดขายครบ20 ล้านคุณแนท
โอ้ย
happy มากคุณแนทไปไหนบอกต่อกันมาก
แหม่ ถ้าของไม่ดีจริงนะขายไม่ได้ขนาดนี้แน่นอนค่ะ
อยู่ไม่ได้คุณแนททีนี้เนี่ยนอกเหนือจากอูแล้วเดี๋ยวโชว์ดีกว่าว่าใครทานดีไว้แล้วรู้สึกชีวิตดีชีวิตเปลี่ยนบ้างระหว่างชมภาพผู้ใช้จริงอยากให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณแนทเนี่ยลองดูแววตาหลังจากที่เขาทานกันไปแล้วเนี่ยทุกคนรู้สึกเฮ้ยชีวิตดีอ่ะ
ค่ะ อืม คือต้องบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่ว่าถ่ายรูปแล้วไปปรับแสงใส่ฟิลเตอร์นะไอ้แบบนั้นเนี่ยมันก็จะดูเหมือนสว่างวาบขึ้นมาก็จริง่แต่แววตาเนี่ยปรับให้มันมีความสุขในรูปเพิ่มมากขึ้นไม่ได้แต่ดูจากรูปของผู้ใช้จริงแล้วเนี่ยเขารู้สึกแบบพอขาวขึ้นผิวพรรณดีขึ้นมีความมั่นใจความมั่นใจเกิดเสน่ห์ก็ตามมาอืม
ใช่มันทำอย่างนั้นไม่ได้คุณแนท ใช จริงๆ ค่ะ ค่ะ ใช่ เอางี้คุณแนทเอาโดยส่วนตัวอูเลยนะเดี๋ยวนี้เพื่อนไม่แซวว่าอีดำแล้ว
ค่ะ
เพื่อนเนี่ยจะเข้ามาถามเฮ้ยอูดีไว้มันทำให้แกเปลี่ยนขนาดนี้จริงเหรอ
เออ
เปลี่ยนมากจากปกติคนที่มาจีบนะคุณผู้ชมไม่เคยรุ่นเดียวกันสมมติ 20 คนมาจีบ30
ค่ะ
กว่านึกว่ารุ่นเดียวกันแต่ณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าเราดูเด็กกว่าเพื่อนวัยเดียวกันและที่สำคัญนะคุณผู้ชมรีบเลยวันนี้โปรโมชั่นต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คุณแนทจัดเต็มจริงๆอูบอกเลยว่าที่อื่นไม่ให้แน่นอนกับราคาพิเศษแบบนี้ปกติแล้วเนี่ยดีไว้2กล่องแบบนี้ค่ะคุณแนทมีขายทั่วประเทศไทยแต่คุณต้องจ่าย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
1,790 วันนี้ฟังดีๆนะคะ
ค่ะ
เฉพาะแฟนรายการอูลดให้เหลือ 1,990 บาท
ไม่ถึง2,000
ยังไม่หมดคุณแนทค่ะถ้า
ค่ะ
30 สาย 30 คนที่โทรติดที่ 1577 แล้วบอกเขาว่าสั่งดีไว้นะคะ คุณแนทค่ะอูฝากคุณแนทนิดหนึ่งได้ไหมคะ
จะให้แบบนี้
เอาไปเลย
double ไปด้วยเลย
เอาไปเลยทั้งหมด 4 กล่องที่เรา 2 คนถืออยู่คุณผู้ชม เซตเนี้ยจริง ๆ ต้องจ่าย 6,000 แต่เฉพาะ
ค่ะ
30 คนที่โทรติดที่ 1577 อูให้คุณจ่าย 1,990 คุณแนท
ได้2กล่องใหญ่2กล่องเล็กนี้เลย
ถูกต้องคือ 4 กล่องแบบนี้เลยและถ้าไม่เห็นผลไม่มีความเปลี่ยนแปลงอู้ยินดีคืนเงินคุณแนท
ค่ะ โอ้โห
ทำไมถึงมั่นใจทุกกล่องเนี่ยของดีไว้จะมีแถบวัดสีผิวแบบนี้ค่ะคุณแนท
ค่ะ
จะรู้เลยว่าเฮ้ยผิวเราดีขึ้น คุณภาพผิวเปลี่ยนไปขนาดไหน
อื
สมัยก่อนเนี่ยอูไม่อยากจะเมาส์คุณแนท14
ม
เพื่ออีเขียวเขียวหันควับเลยอ่ะคือเขียวหนักมากจริงคุณแนทแต่ณปัจจุบันอูบอกเลยว่าสามารถท้าแดดท้าลมได้แบบไม่แคร์สื่อ
ค่ะ
ผิวอยู่ที่เบอร์ 2 ค่ะคุณผู้ชม
เออ
ดำธรรมชาติยังเปลี่ยน
พัฒนาการจริง
จริงๆ คุณแนทแล้วบอกเลยนะ งานดีชีวิตดีขึ้นณปัจจุบันเนี้ยคอยเป็นที่ปรึกษาให้เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามแต่คุณผู้ชม
ๆค่ะ
ใครชมรายการอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจกับอูด้วยที่ชีวิตอูเปลี่ยนคุณก็เปลี่ยนได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ
อืม
แล้วกดเลยที่ 1577 คุณแนทขาช่วยถืออีกนิดนึง
ค่ะ วิธีการรับประทานคือรับประทานยังไงคะ
ตื่นเช้ามาดีไว้1เม็ดน้ำเปล่า1แก้วเท่านั้นเลยคุณจะได้ทั้งหมด
ง่ายๆแค่นี้เลย
4 กล่องแบบนี้ไม่ต้องจ่าย 6,000 ค่ะ จ่ายแค่ 1,990 ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งกด 1577 คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิต และคุณจะรู้เลยว่า เฮ้ยผิวดีชีวิตดีตามอ่ะคุณแนท
อืม
คือตอนนี้อูบอกเลยว่า เวลาไปไหนเนี่ยอูสามารถแต่งตัวทำอะไรมั่นใจมากยิ่งขึ้นหน้าที่การงานก็ดีจากผิวที่ดีขึ้นนะคะคุณแนท
แหมรู้สึกมีความสุขขึ้นมาเลย เอาเป็นว่างี้ รีบโทรมาสั่งซื้อกันดีกว่าค่ะ หลังจากเปิดปีใหม่มา
ค่ะ
เราก็เหมือนจะเป็นคนใหม่
ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเนาะ
สวยขึ้น นะคะอะแต่สำหรับแนทไม่ใช่คนผิวคล้ำแต่ก็ทานได้ใช่ไหมสมมุติวันนี้อายุเลข3แล้ว
ค่ะ ใช่คุณแนท อ่ะฮะ
ทานวันนี้อีก10ปีข้างหน้าจะยังดูเหมือนวันนี้อยู่
ถูกต้องค่ะ
จัดมา2เซตให้แนทเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เอาว่ารีบโทรมาเลยแล้วกันนะคะ1577กับผลิตภัณฑ์ที่คุณอูเอามาแนะนำนะคะดีไว้นั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณคุณอูที่ให้โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะคุณแนทขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะนี่เป็นสิ่งดีๆที่เอามาฝากกันนะคะในช่วงก่อนจะปีใหม่แบบนี้นะคะแต่ตอนนี้ก็ได้เวลาสำหรับเพลงดีๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สดชื่น